ติโยม ที่มา กันในวันนี้ ทั้งบ้านใกล้บ้านไกล ซึ่งก็เป็นวันหนึ่ง ที่ โยมได้มาร่วมบุญร่วมกุศล และก็วันนี้ เป็นวันพระ ด้วยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันนี้เป็นวันคล้ายวันประสูติ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ รัตน ราชกัญญา สิริวัฒนาพนาวดี ซึ่งตรงกับวันที่ 5 เมษายน วันนี้ ต่อแต่นี้ไป ก็จะได้ ปรารภพูดคุย ตามหัวข้อธรรมที่ได้ยกไว้เป็นนิเขตเบื้องต้นว่าสุโข ปุญญสะอุจโยซึ่งก็แปลว่าการสั่งสมซึ่งบุญ นำสุขมาให้ ก็โยมไม่ต้องประนมมือก็ได้ เป็นที่น่าดีใจแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจ ที่พระสงฆ์ได้เดินทางมาถึง34จังหวัด ทุกภาคของประเทศ มาปฏิบัติธรรมเข้าอยู่ปริวาสกรรมณวัดคีรีวงศ์แห่งนี้ทุกวัน ตั้งแต่ก่อนงานจนถึงงานในวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา ก็มีศรัทธาเจ้าภาพทุกวันมีคณะญาติโยมบ้านใกล้บ้านไกลเข้ามาทำบุญกันทุกวัน และก็วันนี้ ได้เห็น หน่วยพระราชทาน จิตอาสา นำโดย ท่านผู้บังคับการแล้วก็ จิตอาสาภาคประชาชน ทุกคนทุกท่าน ก็ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันในวันนี้ ในเบื้องต้นก็ขออนุโมทนา เป็นอย่างยิ่ง แด่ทุกท่านที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกัน ซึ่งเป็นงานบุญงานกุศลโยมทั้งหลาย สุโขปุญญสะอุจโย ว่าด้วยเรื่องบุญ ที่เรียกว่าสั่งสมบุญนำสุขมาให้ จริงๆแล้วก็จะพาญาติโยมได้ทำความรู้จักกับคำสองคำ คำที่หนึ่งก็คือทาน ทานแปลว่าการให้ ก็หมายถึงว่าเป็นการให้ที่ไม่ได้ หวังสิ่งใด แต่ให้เพื่อที่จะได้สงเคราะห์อนุเคราะห์ ให้เพื่อที่จะได้เป็นผลดีต่อชีวิตของผู้ให้ ส่วนบุญนั้น เรียกว่าเป็นความดี มุ่งไปที่จิตใจโดยเฉพาะ ก็หมายถึงว่าทั้งให้ทาน แล้วก็เป็นการสร้างบุญก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ เราในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชน ก็สามารถที่จะสั่งสมได้ ตามกาลตามเวลาอย่างเช่นวันนี้โยมทั้งหลาย แต่การทำบุญในพระพุทธศาสนา จริงๆแล้วสามารถทำบุญได้ถึง10 อย่างหรือว่า10 ทางด้วยกัน แต่ในที่นี้ ก็ใครที่จะพูดกับญาติโยมสัก4 ประการ ประการแรกโยมทั้งหลาย ในการสั่งสมบุญที่เรียกว่า ทานมัย แปลว่าการ บริจาคทาน จะทำให้เกิดบุญเกิดกุศล เกิดคุณงามความดีนั่นเอง โยมทั้งหลาย ที่เรียกว่าทานมัย บุญเกิดขึ้นด้วยการบริจาค โยมทั้งหลายทานมัยนี้ก็สามารถที่จะแยก ได้ ใน4 อย่างด้วยกัน โยมทั้งหลายอย่างเช่น ในเรื่องของอามิสทาน สิ่งของต่างๆ ที่โยมนำมาถวายไม่ว่าจะเป็นขนม ผลไม้รากไม้ที่เป็นสิ่งของทุกชนิด ชื่อว่าเป็นอามิสทาน ที่เรียกว่าเป็นทานที่ ได้ถวายได้ให้ด้วยสิ่งของต่างๆเมื่อให้แล้วเนี่ยผู้ให้ก็เกิดความอิ่มใจ เกิดความภาคภูมิใจ เกิดความปลื้มปิติ นั่นก็หมายถึงว่าบุญเกิดขึ้นในจิตใจของผู้ให้แล้วโยมทั้งหลาย